คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โปรโมชั่นยามาฮ่าฟิน ฟรีทุกคัน ฟินทุกคน ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่น ฟรีทุกคัน ฟินทุกคน เมื่อซื้อยามาฮ่าฟิน รถครอบครัวสุดคุ้ม วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ ฟรีทุกคัน หมวกกันน็อกฟิน 1 ใบ ตะกร้าหน้า 1 ชิ้น กันลาย 1 ชิ้น รวมมูลค่า 1,300 บาท ฟินทุกคน สุดคุ้มกับยามาฮ่าฟินที่กล้ารับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ศูนย์เครือข่ายการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สวนนายกองศิลป์วงศาหมู่ที่ 3 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมศักดิ์เกี้ยวเกิดนายอำเภอวังโป่ง เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2565 มีนางสาวบุญญาพรทิพยบวรกุลเกษตรอำเภอวังโป่ง พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เหมือนศรีนายกอบตซับเปิบ หัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรในพื้นที่ตำบลซับเปิบร่วมงานจำนวน 30 คน โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิพ่นเจลล้างมือเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 จากสถานการณ์การผลิตสินค้าเกษตรในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีการแข่งขันค่อนข้างสูง ทั้งในด้านของปริมาณและคุณภาพ ในขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกรรายย่อย มีการผลิตและจำหน่ายสินค้าเกษตร และโอกาสเข้าถึงข้อมูล แหล่งทุน ทรัพยากร รวมทั้งตลาดได้น้อย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีความตระหนักและเข้าใจในปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรเผชิญอยู่ จึงมีนโยบายให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศูนย์เครือข่ายสพกในพื้นที่ ซึ่งเป็นศูนย์ที่มีการสร้างกระบวนการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสินค้าหลักและเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ โดยองค์ประกอบของศูนย์ได้แก่ เกษตรกรต้นแบบแปลงเรียนรู้ หลักสูตรการเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ ด้านนางสาวปุญญพรทิพยบวรกุลเกษตรอำเภอวังโป่งกล่าวว่า ในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ที่ศูนย์เครือข่ายการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร ด้านไม้ผลแบบผสมผสานหมู่ที่ 3 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเป้าหมายประกอบไปด้วยเกษตรกรผู้นำและเกษตรกรที่สนใจจำนวน 30 คน ซึ่งได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากหน่วยงานในพื้นที่และนอกพื้นที่ รวมทั้งเกษตรผู้นำ โดยได้กำหนดรูปแบบการจัดงาน 3 ด้านคือ 1. เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คุยเฟื่องเรื่องเกษตร 2. ถ่ายทอดความรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรแบบเห็นจริง ในแต่ละฐานที่จะเรียนรู้จำนวน 4 ฐาน ได้แก่ฐานที่ 1 การปลูกไม้ผลแบบผสมผสาน การแต่งกิ่งดูแลรักษาโรคและแมลง ฐานที่ 2 การใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดโรคและแมลง ฐานที่ 3 การผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม และฐานที่ 4 การผลิตหนูนาเชิงพาณิชย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเกษตรกรด้วยกัน และกับเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เกษตรกรได้วางแผนการผลิตและศึกษาความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในฤดูกาล